เสาร์ที่ เก้า สิงหาคม LWC ลุมพินี World Championship Super Champ ระเบิดศึกแห่งศักดิ์ศรีที่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันศึกมวยรอบเงินชโย พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ รอบชิงแชมป์สองสิงโตแอตลาสจากโมร็อกโก ระหว่างมูซิน กานาอุยปะทะเดือดอาดัมเบนวาวาศึกมวยรอบเงินชโย รอบชิงอันดับ สาม พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ศึกสายเลือดจากนครราชสีมา มวยจอมทะลวงเพชรทวีชัย จอชัยวัฒน์ดวลเดือด มวยบ้าดีเดือด ยอดจักริดชอมวยไทย คู่เอกมวยไทยลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปอนด์ มวยจอมฝีมือครบเครื่อง แสนสิริมรัตนบัณฑิตจากพระนครศรีอยุธยา พบกับมวยกำปั้นโหดแดนไก่งวง เซมินจินดี จากตุรกีพร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาทีศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินี World Championship Super Champ ถ่ายทอดสดทางช่องแปดเสาร์นี้ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปเงินชโย ประกันเงินด่วน ครบจบที่เงินชโย